สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวพี่น้อง คนหลายๆพี่น้องพอ อากาศดีพี่น้องเอ้ยเพื่อนครับคนมาขายของนะครับเนาะขายของอยู่ของกินครับแลกเปลี่ยนความคิดกันแต่ละความคิดนะครับเนาะต่างคนต่างเอากับข้าวกับน้ำมาขาย แบ่งปันกันกินแล้วครับเนาะนี่ครับพี่ซีกับพามาเที่ยวอีกเที่ยวนึงอีก ครับคนหลายพี่น้องขนาดตะเศร้าเด้ครับนี่ก็คนทั้งหลายนะครับเนาะเนี่ยจังน้อยก็คนก็มาหลายกว่านี้นะครับเด้อนี่พี่ซีก็ พาลูกพาหลานมาเล่นคือเก่าแล้วครับเนาะ เราจะพาไปหาเที่ยวจากน้อยนะครับแล้วคลิปนี้ก็เที่ยวอีกคือเก่าแล้วครับเนาะเอาเที่ยวไปกินข้าวแน่ผสมกันไปแล้วครับเนาะ นี่ครับแม่ค้าคนสวยนี่ครับพุ่น
ค่ะแม่ค้าคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออครับเออเลย <laughs> เวลาครับเพิ่นได้ปลาทูมาขายพี่น้องเออพุ่นน่ะ เวลาครับใส่กรอก โอ้เป็นแต่แซ่บเด้อเนาะ
ค่ะใส่กรอกหมูจ้า
พุ่นน่ะ ใส่กรอกหมูเด้อพี่น้องเด้อเออ
หอมใส่กรอกหมู
เวลาครับ
ผัดหมี่ซั่ว
เวลาผัดมีซั่วอีกพี่น้องเออพุ่นน่ะ
ไก่ทอด
สวัสดีครับพุ่นน่ะครับแม่ค้าแม่ค้าครับแม่ค้าคนสวยครับ <laughs> เหรอครับโอ้พุ่นน่ะครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะทอดปีกไก่
ปลาทูกับมีปลาทูทอด ข้าวกล้องกะมีข้าวคลุกกะปิข้าวหมูแดงแล้วทอดปลาทู
อืม ครับปลาทอดอืม อาหารหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พุ่นน่ะ ขอบคุณหลายๆครับผม ครับนี่ก็สวนส้มตำนะครับเนาะนี่ครับพวก ยากินครับเสียสิบเอ็ดตัวนี่ครับปลาล่าปลายังมีเมืดได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นล่ะ ปลาล่าพี่น้องเอ้ย ครับของอยู่ของกินหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย เราไปซีพาเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเนาะมีทุกอย่างนะครับเด้อพุ่นครับรสเดียวรสดีของเมืองไทยเรานะครับนะ ครับ มีฮอตสตอ <laughs> โอ้ชู เหรอครับ มีฮอดแมงสดิ้งมีฮอดแมงดักแด้ <laughs> เออมีฮอดดักแด้พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ฟังดักแด้พี่น้องเพิ่นพุ่น นี่ครับปลาล่า เออโอ้ยหลายก็อยู่เมืองไทยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่แหละครับสวนเมืองกับข้าวหลายครับพวกเนี่ย ครับมีเครื่องดื่มด้วยมีอะไรด้วยครับมะพร้าวทอด โอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยบรรยายบ่ถึงหรอกครับ คนก็หลายหลายมื้อเนี่ย นะครับมองมองกันมาเป็นกองเลยพี่น้องเอ้ยเผา ปอด เป็ดย่าง นะครับไอ้ท้ายคลิปเลยเด้อครับเด้อ <laughs> นะครับโอ้ยหมูกรอบ เป็นแต่แซ่บจ้าพี่น้อง พูดแล้วครับ ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับโซนของหวานนะครับเนาะพูดแล้วครับบาร์บีคิว ของหวานละช่องอโลแผ่นตองลูกชิ้น ทอด เครื่องดื่ม นี่ครับขนมไข่เต่า <laughs> นี่ครับมีหมดทุนแนวแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปเรื่อยๆนะครับเนาะไปเรื่อยๆครับพีซีพาชมไปครับไปไปเรื่อยๆพี่น้อง ของอยู่ของกินครับหลายหลายคนก็หลายพี่น้องเลย พูดแล้วครับ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเลย ครับขนมครกความแล้วพี่น้องไม่ค่อยขนมครกพี่น้อง นี่ครับพวกโซนไส้กรอกย่าง หม่ำเนื้อ คลิปนี้พี่ซีกับพามาเที่ยว มาดูของอยู่ของกินพี่น้อง นี่ครับ เป็นจะแซ่บบ่พี่น้องคน โอ้ย่างไก่พี่น้องพุ่นล่ะ คืออยู่เมืองไทยบ่พี่น้อง นี่ครับย่าง เนื้อย่างไก่น้ำยาขนมขนมจีน หามาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เห็นครับอุ้ยอากาศร้อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย ครับของอยู่ของกินพี่น้อง เป็นงานครับ นี่ครับหม่ำพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ มาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับ บนเขาวัด นี่สวน ครับ มีฮอดกล้วยทอด นะครับกล้วยทอดพี่น้องเอ้ยเพื่อจะแซ่บบ่ ครับนี่สวนของ หวานพี่น้อง นะครับของหวาน มีเลาะช่อง นะครับ ครับ เป็นจะแซ่บบ่พี่น้อง วันกลุ่ม เดี๋ยวตลาดนัดของถมบ้านเฮาพี่น้องนะ เออครับนี่ส้มปลา นะครับ นี่ครับอันนี้ก็มีพวกเครื่องประดับ นี่ครับของหวานก็มีมะม่วงอาลนัด หรือมะ ปีสีพาชมกับข้าวกับน้ำมื้อนี้พี่น้อง นะครับ พี่น้องเอ้ย ปีสีพามาเบิ่งของอยู่ของกิน หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย นะครับ กำลังลังไหลมาครับพวกเรา เราไปยีซีพาเบิ่งทั้งโซนเอ่อนั่นอย่างน้อยนะครับเนาะพอมี ครับ หลังจากย่างเบิ่งอาหารแล้วก็พามาเบิ่ง อากาศดีๆจากน้อยมาเบิ่งเที่ยวเบิ่งแถวๆน้ำเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับ คนหลายพี่น้องคนหลายคักหลายเนี่ยอากาศ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะนะครับเบิ่งเป็ดเบิ่งห่านนะครับผม นะครับ ตัวใหญ่ได้อพี่น้อง เอาเบิ่งผสมผสานกันไปนะครับนะนี่ครับคลิปนี้แหละครับเนาะ